กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว LINE Rangers ทุกคนกันด้วยนะครับและในวันนี้มาอยู่กับช่อง ARM rangers คุงนะครับผม และมาวันพฤหัสนะครับก็เป็นการเพิ่มโอกาสเกียร์นะครับก็จะมีไมโครโฟนแล้วก็เป็นเกียร์ของมิกุนะครับก็มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับก็ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าให้บาวมายากลของผมนะครับตอนนี้ max แล้วคือต้องการเกียร์มากๆเลยนะตัวนี้นะครับถ้าได้มาเนี่ยมันจะคุ้มค่าที่สุดเลยนะเพราะว่ามัน เกียร์มันเป็นแบบโอ้โหโคตรแจ่มนะครับ ใครพลาดนี่คือโอ้โหต้องต้องรออีกนานเลยนะกว่าจะมานะครับ โอเคเพิ่มโอกาสก็จะมี เป็นเพิ่มโอกาสเอ่อธาตุยอดนิยมธาตุน้ำนะครับ ก็ก็โอเคนะ แล้วก็เป็นเพิ่มโอกาสพวกย่อยๆนะพวกนี้ก็พอได้นะอืม มา เรามาเปิด ตามล่าชิ้นนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่า <coughs> อ่า ของผมไม่ค่อยชอบเกียร์มิกุเท่าไหร่นะมันดีนะ มันดีนะครับแต่ว่ามันใส่ของธาตุไฟนะทีมของผมเนี่ยไม่มีธาตุไฟนะ ก็มีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยมีพวกอ่า เมกุมินนะครับก็ไอพวกที่มัน damage จัดๆนะไม่มีเลยนะครับ ก็เราจะตามหาไมโครโฟนนะให้แท้งเรากันดีกว่านะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่ามา ไอดีเนี้ยของผมก็ <coughs> เก็บนะ เก็บมาก็เอาเรื่องเลยนะครับมันก็แจกด้วยนะเกม ตัวเกมก็แจกมาเรื่อยๆนะ แต่เราจะออกไหม ฟึบ โอ้โหเกาะฟีนิกซ์ เช้าเช้าตื่นขึ้นขอให้มันแบบได้หน่อยได้ไหม โอ้โห เรียบร้อยเลย ห้าดาวล้วนไหมเนี่ย เอ้ย เอามา <coughs> ขออภัยด้วยนะทุกคนโอ้โห เอ้า อย่างนี้ก็ <coughs> ตบมือสิครับ ตบมือสิครับรออะไร ตบมือสิครับโอ้โห เออสุ่มกาชาให้มันได้แบบนี้ เออเป็นไงล่ะได้กับเขาแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะโอ้โหนี่แหละการเพิ่มโอกาสมันต้องเป็นอย่างนี้นะนึกว่า จะออกเป็นเซตห้าดาวล้วนนะครับโอ้โห นี่เออเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันมาอีกชิ้นหนึ่งเราไปเปลี่ยนสุ่มเป็นเกียร์มิกุก็ได้นะเออ มา แต่ว่าก่อนที่จะสุ่มนะครับ ตัวเกมเข้าเกมมาเนี่ยตอนตอนนี้ตัวเกมแจก ห้าสิบ ruby แล้วก็ซากุระ ร่างธรรมดาหนึ่งตัวนะครับ เออ นี่แหละ นี่แหละ มันเพิ่มโอกาสมันต้องอย่างนี้นะ เอามา อีกตั้งหนึ่งชิ้น ถ้ามาอีกหนึ่งชิ้นนี่คือ โอ้โห คลิปนี้จะเป็นคลิปไฮไลท์ของทุกๆคลิปเลยนะ มา ลุ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะไปสุ่มเอ่อเกียร์มิกุ แปดดาวของเอ่อกบก็ได้นะ พวกนาฬิกาอะไรเงี้ย นี่อะไรแหวนไหมล่ะ มาอีกนะ ปืน แปดดาวให้เฮอีก ขอเสียงแตกเลยทีนี้โอ้แซ่โห กระจอกงอกง่อย โอ้โห ไม่ออกละมั้ง นี่ไงล่ะ ชิ้นสุดท้าย โอ้โห ถุงมือ เรียบร้อย จี จี มา เรามิกุบ้างนะ ถ้าได้มาเนี่ย ก็ได้จะใส่ให้แจ็คเดอะริปเปอร์ได้นะครับ อืม เราเปิดหมดเลย เราไม่สนนะครับ เออ อย่างน้อยเราก็ได้เกียร์มาแล้วนะหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นเกียร์ของธาตุ พลัง ไม่ใช่ธาตุดิ สายพลัง มามิกุ เพิ่มโอกาสอยู่ ให้ได้หน่อย โอ้โห แว่นตา ออฟสตัส ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห เป็นไงล่ะ มาอยู่นะรอบเดียว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรายังถือว่า ดีนะที่มันออกอ่ะ เออ คลิปนี้ก็ได้ เฮอยู่นะครับ สุ่ม โอ้โห เจ็ดดาวออกรัวๆ ไม่มีแปดดาวให้ลุ้นเลย มา เรา โอ้โห อะไรมันจะเวอร์วังขนาดนั้นนะครับ มา อัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ เกียร์ชิ้นไหนที่ มัน อ่า ชิ้นนี้ ปืน อ่ะ อัพ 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 ไป มันไม่ใช่การ มันอัพ เอ่อ ของตีบวกนะครับ ก็เลยอัพช้าหน่อย เราไปตัดตอนที่มันเสร็จเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไมโครโฟน สิบปีของเรานะครับ เออ เราไปสลับหา option กันหน่อยดีกว่า โอ้โห ทำไมมันมีน้อยจังเลย อ๋อ ก็จะมีพลังชีวิตต้าน skill นะครับ option ของมันก็จะมีระยะเวลาที่สร้าง ranger พลังชีวิต โจมตีโดนแน่นอน แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ option สุดท้าย เราจะเอาเป็นอะไรดีอะ ปล่อยตัวเร็วไหม เอาปล่อยตัวเร็วไหม อืม ปล่อยตัวเร็วก็ ก็ดีนะ เออ เพราะว่า มันก็จะได้ป่วนๆเยอะๆหน่อยนะครับ เอามา ถ้าได้ต้าน skill ก็จะเอาต้าน skill นะ แต่ว่าถ้าได้ลด เอ่อ ปล่อยตัวเร็วก็ดีนะ โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย ระยะ โอ้โห ระยะมาเยอะ หมดแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค ได้ตาม skill ก็ถือว่าโอเค อยู่นะครับ อ่ะ เรามา up กันเลยดีกว่า โอ้โห ดูผมเก็บไว้ดิ สี่ร้อยเก้าสิบ เยอะจัด เรียบร้อย max ในอันสั้น เดี๋ยวเราถอดเกียร์กันก่อนดีกว่า มา เราถอดเกียร์มันเรียบร้อยแล้ว นี่ เออ เป็นไงล่ะครับ โอ้โห แจ่มเลยอย่างนี้ ปล่อยตัวของเราตอนนี้ก็ลดไป โอ้โห เหลืออยู่ สามจุดแปด นะ เออ ลดเยอะอยู่นะครับ ต้าน skill อีก หลบ skill อีก โอ้โห โคตรดีนะ แล้วอีกเกียร์ชิ้นหนึ่งนะ แปดดาว เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดดาว ใส่ให้โอลิเวอร์ก็ได้นะ โอลิเวอร์เราก็จะได้เข้มๆนะครับ อ่ะ จัดเข้าไปเลย เสียเวลาดูนะครับ โอเค อ๋อ มา เราไปตี พี วี พี กันสัก สักเล็กสักน้อยนะ อืม สักเล็กสักน้อย โอ้โห ทีมตั้งรับของผมก็แย่อยู่นะ ก็มีแพ้มีชนะ โอ้โห เขาตัวบินสองตัว โอ้โห ผมก็ไม่ไหวสิครับแบบนี้ อ่ะ เราได้ตีกันแค่รอบเดียวนะครับ คัดทีมตีกันหน่อยนะ นี่เขาปั้นบาวยมทูตนะครับ แม็ก อ่ะ เกียร์ เกียร์ก็ โอ้โห แปดดาวก็ได้อยู่นะ อืม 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 นี่นะครับ ก็โอเค เราไปตีกันเลยดีกว่า มา ของผมเอาตัวหนึ่งออกนะ เพราะว่ามันกินแร่ของผมมากเลยนะ ก็เลยได้เอาออกนะครับ เอามา ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่า บอทยัง ยังเก่งนะ บอท ผมว่า เฮ้ย ทรงทรงเรามาเหนือนะ เกมนี้ ทรงเราแบบมาเหนือจัดเลยนะครับ อ่ะ โอ้ปล่อยตัวอย่างไว้อะ ยมทูตเราอะ เออ มาสิครับ มาสิครับ โอ้โห ตอนนี้ยมทูตเราป่วนจัดเลยนะ คือปล่อย summon ผีออกไปนะครับ เป็นตัวกัน กัน damage กันอะไรได้ทุกๆอย่างนะ กันพายุก็ได้นะครับ เออ นี่ combo ตัดแร่ด้วยนะตัวนี้ โอ้โห ยืนแข็ง แข็งโป๊ก บอกเลย ใครไม่มีเหนื่อยแน่นะตัวนี้ มีเกียร์ดีก็อย่างนี้แหละครับ แปดดาว เออ เรียบร้อย ทีม ทีมเขา โดนผมยัดเยียดนะครับ คือไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ item อะไรเลยนะ นี่ เรียบร้อย จี จี นะครับ โอเค ผมผมก็ยืนเพชรหนึ่งได้นะ ชิวๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จนะ <laughs> ที่เราได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ เฮ้ย แต่เรายังไม่ได้ตีบวกนี่ว่า เอ้ย เราลืมนี่ว่า โอ้โห ดูผมเก็บขนนกฟีนิกซ์ไว้สิ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะ เยอะมากนะครับ นี่เรียบร้อย เออ ผมก็ว่าอยู่ มา มันจะอยู่ใน skill หนึ่งนะครับ นี่ก็ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะ สามจุดสาม วินาทีนะครับ ก็จะบวกเข้าไปค่าเดิมของมันนะ ห้า วินะครับ โอ้โห ก็จะแจ่มแจ่มแบบแจ่มเลยนะ เออ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อขึ้น ห้าร้อย subscribe นะครับ ก็อีกนิดเดียวนะ ขอคนละไลค์ คนละแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามให้ผมขึ้น ห้าร้อย subscribe ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ